My mom is Thai and Chinese, and she proudly became a citizen in her fifties. Dad's work, Dad's
แทม มี่ดักเวิร์ธ
roll up our sleeves and get to work.
หรือลัดดา อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงกิจการทหารผ่านศึก
My choice is to do what my crew did for me
ใน ฐานะผู้
in a dusty field in Iraq.
สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาคองเกรสรัฐอิลลินอยส์
On November twelfth, two thousand four,
ทำหน้าที่ในฐานะ
I was co-piloting my Black Hawk north of Baghdad
สมาชิกพรรคเดโมแครตอย่างแข็งขัน
when we started taking enemy fire.
เพื่อหา เสียงให้กับตัวเธอเอง
A rocket-propelled grenade hit our helicopter.
และเพื่อสนับสนุน บารักโอบามา
Ultimately,
เป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาอีกสมัยหนึ่ง ด้วยความที่เธอเป็นทหารหญิงที่มีจิตใจ
ultimately,
เข้มแข็ง
that is what
ทั้งๆ ที่เธอเสียขาทั้งสองข้าง
this election is about. Yes,
ในสมรภูมิ อิรัก
it's about the issues
พร้อมกับ การมีพ่อ
that matter to me, but I kept trying to fly until I passed out.
และคนในครอบครัวเป็น ทหารเกือบ ทั้งหมด เธอจึงเป็นนักการเมืองคนสำคัญ
And that moment, my survival
ที่มีหน้าที่ช่วยพรรคเดโมแครต
and the survival of it was a tough time.
รณรงค์กับทหารว่า บารัก โอบามา
We used up our savings,
สนับสนุนกิจการ ของทหาร
moved into a studio apartment. Barack Obama will never ignore our troops. He will fight for them. That's why he is my choice on November sixth. My choice.
My dad was a veteran, put himself through college on the G I Bill, uh, and, and worked really hard, and, and then boom, at fifty-five,
แทม มี่หรือลัดดา เป็นลูกครึ่ง ไทยอเมริกันเกิดที่ประเทศไทย
he found himself without a job because the company he worked for was sold.
จน เมื่ออายุแปด ปี เธอย้าย ตามคุณพ่อที่เป็นนาวิกโยธินไปราชการ
Uh, there were lots of times when, uh, we would not have eaten had it not been for the food stamps that kept our family going.
ทหารในประเทศต่างๆ เธอมีประวัติการเรียนที่ ดีทางด้านรัฐศาสตร์
What seems like comfort and security one day
แต่ท้ายที่สุด เธอได้เลือกที่จะเป็นทหารเช่นเดียวกับ
can just all be taken away very quickly.
คนอื่นๆในครอบครัวเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง และต่อมาเธอได้บรรจุเป็นนักบินกองทัพอากาศที่รัฐอิลลินอยส์อาสาออกรบแนวหน้าในอิรักจนได้ รับบาดแผล
There's no reason why I made it home other than through the heroism of my buddies.
จากสงคราม เมื่อปีสองพันสี่
And I really see this time as
จาก นั้นเธอได้ ทำงานช่วยเหลือทหาร ผ่านศึก
a bonus time, but also that I have an obligation to do more during this time in my life.
จนได้เป็นผู้ อำนวยการสำนักงาน กิจการทหารผ่านศึก และได้เป็นผู้ช่วย
Because ultimately, on the worst day that I have here, it's never
รัฐมนตรี กระทรวงกิจการทหารผ่านศึก ในเวลาต่อมาโดยการชักชวนของบารัก โอบามา
really allowed me to serve my buddies and fight for our vets, not just the ones who come home wounded, but those who come home and who just need a job
สามสิบมิถุนายน สองพันสิบเอ็ด เธอตัดสิน ใจ ลงเลือก ตั้งเป็น สมาชิกสภาคองเกรสเขต แปด รัฐอิลลินอยส์
or want to go back. No idea how they're gonna go to college, but there should be programs there that help you get that education that you need so that you have a shot at the American dream.
โดยหวังจะทำงาน ด้านการศึกษา สตรี สวัสดิการ ทหาร ผู้แทนคนกลุ่ม น้อย โดยเฉพาะ ชาวเอเชีย
Because if you're not willing to give up when life is
ความพยายามเพื่อการเป็นผู้แทนของคนไทยในการเลือกตั้งถือว่ามีความสำคัญอย่างมากต่อชุมชนชาวไทย ซึ่งระบบการเมืองของสหรัฐอเมริกามีความชัดเจนว่าเสียงหรือเก้าอี้ในสภามีความสำคัญกับผู้คนทุกกลุ่ม
ได้ และถ้าได้รับการเลือกตั้งในครั้งนี้แทมมี่ก็จะพยายามที่สนับสนุนให้สังคมไทย มีสิทธิ์มีเสียง มีคนรู้จักและรับฟังมากขึ้น แทมมี่ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านอีกครั้งนะคะ ที่มาช่วยสนับสนุนแทมมี่ในวันนี้
อภิรักษ์หาญพิชิต
Ultimately, bless their families, and always,
วณิช รายงาน จากสหรัฐอเมริ
God bless the United States of America.
กา